สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาในส่วนของการทำสติกเกอร์นะฮะ สติกเกอร์ทำสีของ Avante Mark ทู นะฮะ ซึ่งในคู่มือก็จะมีการเป็นทาสีนะครับ ก็จะเป็นสีที่จะต้องใช้นะฮะ ผมใช้ของตาสีที่ทา model Warhammer นะฮะ ทีเดลอะไรเนี่ยแหละ ก็จะมีสีเงินนะครับ แล้วก็สีทองนะฮะ สีทองนะครับ แล้วก็อีกสีที่ต้องใช้ก็จะเป็นสีดำนะฮะ ประมาณนี้ สีดำ สีดำนี่นะฮะ ก็โอเคเราจะมาเริ่ม เราจะมาเริ่มกันเลยเนาะ ในส่วนของสีเงิน สี สีเงินนะฮะ ก็จะมีทาตั้งแต่ส่วนโช้ค แล้วก็ส่วนด้านหน้าตรงนี้ รวมถึงส่วนปลายตรงนี้นะครับ ก็จะมาเริ่มทากันเลยนะฮะ อันนี้เพื่อความรวดเร็วเราจะขอสคริปต์การทานะครับ โดยการทาก็จะแนะนำคร่าวๆว่าจุดไหนที่เราไม่ได้ใช้ทานะครับ ก็ให้เอาตัวเทปนะฮะ เทปทามิยานะ หรือว่าเทปสำหรับกันแบบไอเนี่ยกันไม่ให้สีมันไปโดนนะฮะ เทปเดินลายนั่นแหละ ก็ปิดในส่วนที่มันที่เป็นส่วนของขอบ ขอบแบบนี้ ขอบด้านข้างที่ไม่ได้ทานะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะให้ดูคร่าวๆนะสมมติว่าส่วนไหนที่เราไม่ได้ใช้ทานะฮะ ก็เอาตัวเทปเนี่ยแปะด้านข้างบังพ่นไว้ประมาณนี้นะฮะ ดึงให้แนบ แล้วเวลาเราป้ายสีไปโดนเนี่ย มันก็จะแนบสนิทชิดเนื้อตามตัวเทปที่ทานะฮะ ก็จะไม่โดนตัวจุดที่เราไม่อยากจะทานะฮะ ประมาณนี้นะ เนี่ยแบบคร่าวๆที่ทาขอบๆเนี่ยก็จะมีรอยดำเนี่ย อย่างผมทาสีดำก็จะบังไว้ให้นะฮะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ว่าทาสีออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะฮะ หลังจากทำสีเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะได้มาส่งประมาณนี้เลยเนาะ นี่นะครับ ก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นสีทาเนาะ สีสเปรย์พวกแอร์บัตจะเนียนกว่า โอเค ตรงนี้ทาไว้ทำไม ตรงนี้ทาไว้แปะขอบสำหรับต่อกับตัวส่วนนี้นะฮะ โอเคก็ เราก็มาเริ่มติดสติกเกอร์กันเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็ติดให้เรียบร้อยอ่าในส่วนของตัวยึดเนี่ยทาแค่ขอบตรงนี้ก็พอเพราะว่าจุดตรงเนี้ยมันจะเสียดสีกับโครงบ่อย ถ้าเราทาไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าบางทีอาจจะมีสีถลอกได้นะฮะเวลาเราใส่เข้าใส่ออกนะ โอเคนี่ก็ใส่เข้าไปเลยนะฮะ มีความกดยากนิดนึงนะเพราะว่ามันแบบพอทาสีเข้าไปมันก็จะหนาขึ้นนะ แต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่ถ้าเราไม่ได้ดึงออกบ่อยๆก็ไม่มีปัญหา โอเคครับ ส่วนปีกก็ติดไปเรียบร้อยเลยนะฮะ พอตรงนี้ไม่น่ามีสติกเกอร์แปะแหละ ตรงมาก็จะประมาณนี้นะ โอเค บัตรเศษฝุ่นอะไรให้เรียบร้อยนะเพราะเดี๋ยวเราจะแปะสติกเกอร์แล้ว โอเคหาคู่มือแป๊บหนึ่ง อ่าเริ่มจากส่วนง่ายๆก่อนก็จะเป็นส่วนตรงนี้ นี่นะ ส่วนที่ใช้คือเบอร์สิบเจ็ดนะฮะแล้วก็ ต่อมา เอาเบอร์สิบแล้วกันเนาะ เบอร์สิบจะแปะ ส่วนจากตรงนี้นะครับ แล้วก็เบอร์สิบสอง เออลืมบอกว่า ทริคง่ายๆถ้า ไอตัวคู่มือเนี่ยมันไม่มี เวลาเราแปะสติกเกอร์แปะยังไงมันแปะจาก ถ้าถ้ามองจากตรงเนี้ยมันจะรู้ว่าสติกเกอร์ฝั่งด้านเนี่ยจะเป็นฝั่งขวา ฝั่งขวาก็คือฝั่งด้านนี้ ส่วนส่วนสติกเกอร์ที่อยู่แถบด้านเนี้ย มันก็จะเป็นฝั่งซ้ายตรงนี้นะฮะ วิธีดูง่ายๆนะฮะ ประมาณนี้ โอเค แตะต่อเลยนะ ตรงนี้จะแปะส่วนด้านในตรงนี้นะฮะ ต่อไป ส่วนนี้จะแปะด้านหน้าตรงนี้ เบอร์สองนะครับ สองแปะตรงนี้ เบอร์สิบหก แปะเหลี่ยมตรงนี้นะฮะ ตรงเนี้ยมันจะเลยมานิดนึง ไม่ไม่นิดอะเยอะไว้สำหรับยึดตัวด้านข้างก็แปะเลยไปเลยได้เลยนะฮะ แปะประกบแบบนี้ เนี่ย ยึดเข้าไปได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นขอบที่ผมทาสีไว้เพื่อไม่ให้เห็นรอยสีน้ำเงินนะฮะ เพราะว่าตัวสติกเกอร์มันคุมไม่หมด นี่นะ สิบเก้า แปะตรงนี้นะฮะ อืม เหลือฝั่งอีกด้านแหละ สติกเกอร์คันนี้แปะง่ายเพราะว่าไม่มีสติกเกอร์ทับซ้อนเนาะก็เลยไม่ต้องแบบว่า แปะอันไหนเอาเลือกอันไหนแปะก่อนแปะหลังนะฮะ สบาย ใกล้ละใกล้เสร็จละ แป๊บเดียวนะเหลืออีกด้านหนึ่ง โอเค เหลือกระจกแล้ว อ่าผมจะบอกว่าไอ้ส่วนเบอร์ยี่สิบเนี่ย มันติดตรงไหนเหรอ มันก็จะติดที่ตัวปีกนั่นแหละ ก็ให้เราเลือกเอาระหว่างจะสติ๊กเกอร์ Avante Mark ทู หรือว่าเจ้าปีก ที่เขียนทามิย่านะ เลือกได้เลยนะฮะ เหลือกระจก อ่า เทคนิคเบาๆ ถ้าอยากจะติดกระจกให้มันเนียนแบบไม่ให้มีรอยสีน้ำเงินนะครับ ตรงเนี้ยสมมติว่ากระจกข้างใช่ไหม ให้เราเลือกไป ให้เราเลือกชิดให้ ติดเน้นขอบข้างบนก่อนนะฮะ ให้มันชิดกัน แบบนี้นะ นี่นะ โอเค แบกด้านหนึ่งด้านข้าง เหลือชิ้นสุดท้ายละ เสร็จเรียบร้อยครับผม โอเคครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าถูกใจกดติดตามนะครับ ขอบคุณไวรัส mini โฟร์ wheel นะฮะ สปอนเซอร์หลักของเรานะครับ จำหน่ายรถและอะไหล่ทามิย่านะฮะ ใครทักไปทางเพจของไวรัส mini โฟร์ wheel แล้วบอกมาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดในการซื้อสินค้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะ โอเค ชอบถูกใจก็กดติดตามนะครับ สนับสนุนกันก็ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ